สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาตอน 4 โมงเย็นนะครับเรียกได้ว่าประหลาดใจมากนะครับที่เซิร์ฟเปิดได้ตรงตามเวลานะครับ ที่เพจผมนะ TKrangers เกมโซนครับก็แจ้งไปแล้วนะครับว่า Ranger ครับคือรูปของตัวเกมเนี่ยบอกว่ามันมี4ตัวนะครับแต่ว่าข้อมูลเนี่ยออกมา3ตัวนะครับแล้วก็แซลลี่แซลลี่เป็นธาตุพิเศษนะครับซึ่งคราวนี้เนี่ยบราวแสงมันออกมาแล้วแล้วมืดมันหายไปอยู่แต่ว่าโดยปกติเนี่ยแสงมักจะมาก่อนแต่คราวนี้เมื่อปีที่แล้วตั้งแต่กลางปีถ้าเราสังเกตเห็นนะครับรอบปกติเนี่ยมันจะมีแสงมืดใหม่โผล่มารอบละ1ตัวฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าแซลลี่มีโอกาสนะที่จะเป็นตัวมืดนะครับ มีภารกิจรายวันนะครับโอ้เอาอีกแล้วว่า ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะว่ามันบังคับเล่นนะ แต่ก็ต้องเล่นครับเพื่อของสะสมนะครับก็เยอะแยะทีเดียวของแจกอ่ะ เยอะอยู่เหมือนกันนะอ่ะสุดท้ายนะครับในส่วนของป้อมอันนี้ที่มีข้อมูลหลุดมาตั้งแต่แรกๆอ่ะสุดท้ายได้นำมาใช้แล้วก็เดี๋ยวมีตัว อะไรอีกอะบราวตัวอะไรก็ไม่รู้เป็นป้อมรอบของปกตินะครับ Ranger ตัวใหม่3ตัวนะครับเป็นตัวโคนี่นะครับมูนนะครับธาตุนี่คิดว่าถ้านับตามรอบที่มานะอันนี้จะเป็นไฟมีแน่ๆนะไฟนะแต่ตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นธาตุอะไรนะครับส่วนตัวซัลลี่นะครับก็ ถ้ามันมาไล่ตามกันนะก็คงจะต้องเป็นมืดนั่นแหละ buff นะครับ buff จะเป็นลด cooldown Ranger แล้วก็ลดแร่โอ้ฉะนั้นเนี่ย Ranger รอบนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับในส่วนของด่านวิ่งนะครับคือแต่ละรอบเนี่ยมันอาจจะมา ไม่ตรงกับ Ranger ตัวใหม่เพราะว่ารอบนี้มันตัดรอบไวไปรอบนี้มันตัดรอบที่วันที่28นะฉะนั้นเนี่ยด่านวิ่งอาจจะมา30คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นครับส่วนเพิ่มโอกาส เดี๋ยวคงจะมีแหละผมว่าก็น่าจะเป็น30เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยใครไม่รีบนะครับก็ ไม่รีบก็ ยังไม่ต้องเปิดเดี๋ยวผมเปิดด้วยตั๋วนะเดี๋ยวดูข้อมูล Ranger ก่อนเอาเบื้องต้นก่อนนะ ว่าตัวไหนมีความเก่งกาจยังไงบ้างครับน่าเปิดหรือเปล่านะครับ เป็นไฟ2ตัวนะครับเป็นไฟ2ตัวนะสำหรับ Ranger ตัวปกติโอ้ยแซลลี่เป็นมืดแสดงว่ามันมาต่อเนื่องกันนะฉะนั้นเนี่ยกรกฎาคมนะครับก็น่าจะเป็น แสง หรือกลางเดือนนี้จะมีมาเลยหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเขาออกแบบทันหรือเปล่านะผมไม่รู้ plan แล้วแต่ว่าของปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามีแสงมืดใหม่เนี่ยมาแทรกนะครับนี่ตั้งแต่ ไหน ตั้งแต่รอบของไอ้เจ้ามูน Work from Home ครับก็มีบอสแสงมาด้วยใช่ไหม แล้วก็รอบของไอ้เจ้าบราวน์นะครับบราวน์กับซัลลี่นะครับก็มีมูนเยลลี่เข้ามานะครับ อันนี้ประมาณนี้ โอเคขอดูตัวนี้เลยดีกว่านะครับเซลี่ ผมมองแล้วแบบมันปูอ่ะมันติดมาจากรอบที่แล้วนะคือแบบตามันเพี้ยนหรือเปล่าอันนี้ความสามารถนะครับก็ตามมาแล้วนะครับต่อต้านการเปลี่ยนสภาพนะครับก็คือจะไม่โดนเปลี่ยนร่างนั่นเอง บาล็อกนะครับต่อต้านลำนำออกมาแล้วอันนี้เป็นความสามารถที่ผมบอกว่าเหมือนเขาทำมาเพื่อแสงมืดนะครับสุดท้ายก็มานะครับ เป็นสายพลังธาตุมืดนะครับตำแหน่งยืนถือว่าเป็นตัวชนใกล้ได้นะจุด88นะครับเคลื่อนที่ไวเลยนะครับความเร็วในการโจมตีกลางๆครับ cooldown Ranger เป็นกลุ่มเยอะ เพราะอย่างที่ผมบอกว่าตรงนี้ไม่สามารถที่จะคำนวณได้เลยนะบางรอบแสงมืดเนี่ยจะเป็น11วินะอันนี้เป็น13ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ถ้าใช้น้อยโอเคนะครับ skill 1 damage stun ขัดขวาง heal เลือดต่อเนื่องไม่ทะลุเหรอ ถ้าไม่ทะลุผมว่าเดี๋ยวต้องมีพิเศษอาจจะมีข้ามไหม เดี๋ยวเราติดตามดูนะเพราะว่าแสงมืด ไม่น่าจะกากขนาดนี้นะถ้าไม่ทะลุอาจจะต้องเป็นการข้ามหรือต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันดูพิเศษนะครับ อมตะนะครับสร้างเกราะเลือดแล้วก็ buff วิ่งนะครับความสามารถ hyper ก็เป็น combo แร่หนืด มาเหมือนกับตัวบราวล็อกเลยนะ โอ้โหดูแล้วแบบยังกักกักอีกแล้วอ่ะคืออย่างที่ผมบอกนะว่าด้วยนะครับ Ranger ในตำแหน่งตัวชนใกล้เนี่ยรอบ collabo มักจะมีตัวเก่งๆเริ่มจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยเริ่มมาบ่อยแทบทุกรอบแล้วนะฉะนั้นเนี่ยพวกตัวแสงมืดที่เป็นตัวชนใกล้ผมก็เลยถ้าสมมติว่าไม่ใช่พวกแบบ เติมเยอะๆมีกบม่วงเยอะๆอยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้เก็บไปปั้นตัวตำแหน่งอื่นดีกว่าอันนี้เป็นคำแนะนำนะเพราะว่าตัวชน collabo มันออกมาดีๆแล้วก็ใช้ได้นานครับมีหลายตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ มูนครับช่างทำหมวกเพี้ยนนะครับไหวพริบไฟนะครับ ตำแหน่งยืนได้นะ375นะเคลื่อนที่ช้าไปหน่อยความเร็วในการโจมตีต่ำนะครับ cooldown Ranger ปกตินะแร่ธาตุก็ไม่เยอะไม่น้อยครับ skill 1เป็น damage นะลดอัตราใช้ skill แล้วก็ลดอัตราความแม่นยำ skill ก็ไม่ทะลุเช่นเดียวกันอย่างที่บอกว่าคาดหวังยากนะครับกับตัวปกตินะอีก skill หนึ่งครับเป็น damage พิษทะลุแล้วก็ใบ ก็ยังพอได้ไหมนะสมมุติ skill 1นะครับเป็น damage ไม่ทะลุใช่ไหมให้ skill 2โอ้โหคล้ายๆรีไวเลยไหมต้องให้อีก skill หนึ่งล้างอมตะนะครับแล้วก็อีก skill หนึ่งยิงนะครับแต่ว่าความสามารถ hyper เขาเป็น combo และหนืดอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องของ combo เนี่ยมันจะเริ่มมีตัวให้เลือกเยอะมากขึ้นแต่ส่วนตัวตัวนี้อาจจะดู กลางๆมันได้ตรงความสามารถ hyper แล้วมีตรงทะลุใบนะนี่มีตรงทะลุใบตัวป่วนมันจะช่วยทีมได้เป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวเปิดได้มาค่อยมาว่ากันนะ ตัวบินโคนี่ว่องไวไฟเป็นตัวบินนะครับความสามารถให้เปิดต่อต้าน น้ำแข็งใช่ไหม โอ้โหตัวบินนะครับ ตัวบินก็ไม่ค่อยอะไรมากตัวบินส่วนใหญ่ status มันก็จะ ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ และธาตุถือว่าโอเคนะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ อันนี้ buff เดี่ยวนะครับเอ้ยอันนี้ก็โอเคอยู่เหมือนกันนะเผื่อมันจะบินไปตีป้อมได้ไวๆนะครับต้าน skill ครับแล้วก็เพิ่มอัตราหลบ skill ตัวกันบินน้ำ เฮ้ยฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจะกันตัวซารี่บักลุกซึ่งเป็นไฟกับไฟก็น่าจะได้ไหมหรือว่ามูลผีจีนอันนี้คือจัดการมูลผีจีนได้เลยเพราะว่าเป็นชนะธาตุอันนี้ถือว่าเป็นตัวบินธาตุไฟที่ยังไม่เคยมีนะสำหรับ Ranger ตัวปกตินะครับเพราะว่ากบเป็นน้ำนะครับ ไอโบบินเป็นไม้อันนี้เป็นไฟมาแล้วจริงๆมีไฟตัวหนึ่งแต่เป็นไหวพริบบินผมไม่นับเพราะว่ามันถือว่าไม่ค่อยเข้าพวกเท่าไหร่ ไม่ค่อยเข้าพวกเท่าไหร่นะก็คือซารี่ไหวพริบบินมีมาแล้วแต่ว่ามันเป็นไหวพริบนะครับซึ่งใส่เกียร์ยังไงก็ ไม่ค่อยดีอ่ะว่ากันตรงๆนะ อ่ะโอเคเบื้องต้น Ranger นะครับก็จะเป็น โอ้โหยังไงก็ไม่รู้นะอ่ะผมเปิดดีกว่าเปิดชิมลางนะครับ อย่างน้อยก็เอามารีวิวนะครับ แต่ตัวซัลลี่ ผมว่าผมยังไม่น่าจะปั้น max ตอนแรกกำลังคิดอยู่นะครับมี ID ที่กบม่วงครบนะครับ ยังไม่ปั้นดีกว่าเพราะยังต้องดูต้องทดสอบดูนะว่ามีอะไรพิเศษนะครับ คือด้วยความสามารถ hyper นะครับผมยังไม่ได้รู้สึกว่ามันพิเศษสักเท่าไหร่ อ่ะรอบนี้ก็ แล้วแต่ความชอบนะ บางคนอาจจะถือว่าเป็นรอบพักผ่อนไปนะครับเตรียมพร้อมโคโรโบมิถุนายนก็ว่ากันไปนะหรือจะแบ่งเปิดบ้างก็ได้นะครับ เพราะว่าบินนะครับคือบินเนี่ยพอมันเป็น ธาตุปกติมันก็จะปั้น max ง่ายแล้วเป็นสายว่องไวด้วยฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความน่าสนใจนะ มีความน่าสนใจตรงที่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเกมเล่นเองนะครับในลีกที่ไม่สูงเนี่ยบางทีไม่เจอตัวกันบินหรือเจอตัวกันบินป้องกันไม่ดีอย่างเงี้ย เราก็เอาไว้ใช้เกรียนนะครับไอ้ที่หลักผมแชมเปญนี่ P100 ครับออกมาอย่างนี้นี่คือ P100 แน่ๆนะ เดี๋ยวใช้กบแดง7ดาวตีบวก P100 แล้วครับโคนี่แชมเปญออกเยอะขนาดนี้ โอ้โห เหลือเกินจริงๆสักตัวนะตัวใหม่ ขอตัวใหม่เดี๋ยวผมเปิดหมดนะครับ เพราะว่าคือมี ID ลองคอย support ถ้าเกิดได้มืดก็ทดสอบนะคงจะเป็นแบบทดสอบเวล140ครับรอบนี้ถ้าจะมีครับก็คือมีตัวบินเดี๋ยวดูก่อนถ้าเป็น ID ที่แบบมีกบดำเยอะนะครับผมจะปั้น max นะครับมาทดสอบให้ดูเพราะว่าอย่างตัวกบบินเนี่ยเราเคยทดสอบให้ดูแล้วว่าถ้าปั้น max แล้วพอจะมีเกียร์ดีๆให้มันหน่อยเนี่ยเฮ้ยผมว่ามันโอเคนะ คือแสงมืดตัวบินผมจะไม่ได้ค่อยแนะนำเป็นพิเศษแต่อย่าง ID 6 ผมอินดี้นะผมไปปั้นตัวบราวล็อกนะครับไม่ใช่บราวล็อกบราวซานต้า เรียกบราวบินแล้วกัน นะครับ ก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันโอเคนะผมว่ามันโอเคแต่ก็ไม่คุ้มแหละเอาตรงๆไม่คุ้มกับการใช้กบม่วงการใช้กบม่วงปั้นแสงมืดต้องเน้นเลยนะครับ ว่าขอให้เป็นแบบภาคพื้นตัวเก่งๆสักนิดหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวดูนะตั๋วที่สะสมมานะครับมันไม่สามารถบอกได้เลยเนะ ว่ามันจะต้องเปิดได้ไหมบางคนสะสมมา100กว่าบางคน200เปิดไม่ได้เลยหรือได้ตัวเดียวคือผมว่านะถ้าได้ตัวเดียวก็ถือว่าคุ้มแล้วนะเอาจริงนะคือบางคนเขาสะสมแล้วไม่ได้เลยนะครับกับบางคนแทบไม่ได้สะสมเลยมี10 20 30อย่างนี้นะ โอ้โหแล้วเปิดได้นะครับ มันก็ดวงใครดวงมันแหละ อ่ะคิดว่าจะได้สักตัวไหม อ่ะผมใส่หมดครับรอบนี้ถือว่ามาเปิดประเดิมให้ดูกัน จะได้แบบตัดสินใจถูกนะว่าจะเปิดตามไหมเก็บไว้ก่อนไหมเราเพิ่มโอกาส ผมขอออกมาตั้งหลักนิดนึง เกียร์รอบนี้จะเป็นเกียร์ของรอบปกตินะครับ ก็คือเป็นเกียร์กบนั่นเองนะส่วนแพ็คเนี่ยเดี๋ยว คิดว่าน่าจะเป็น4 ทุ่มนะน่าจะเป็น4 ทุ่มคืนนี้ไม่ก็เป็น วันที่30รอบนี้มันจะเป็นรอบของแพ็คปกตินะตอนนี้คือเขายังไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ โอเคพักเรียบร้อย โอ้ เอาตัวรีวิวเอาตัวรีวิวขอหน่อย มา8รอบสุดท้ายขอตัวรีวิวหน่อยนะครับ อย่างน้อยก็ ให้ได้ดูนะว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ ตัวของมูลก็อย่างที่บอกนะว่า สมมติว่าเราเกลือจริงๆเกลือแล้วสะสมกบ จะสอนเสมอนะเกลือให้เก็บกบเกลือเก็บกบเกลือเก็บกบท่องไว้ในใจเลยเกลือเก็บกบไปเรื่อยเดี๋ยวพอเปิดได้ปุ๊บมันก็จะเป็นตัวแม็กทันทีเราสำหรับตัวที่เราแบบ เปิดได้แล้วต้องการนะ มีคนบอกว่าจริงๆเนี่ยแดนของผมต้อง P100 ครับไม่ P100 นะย่อยทิ้งหมดเลยครับหมั่นไส้นะข้อหาพิเศษครับไม่งั้นก็ P100 ไปแล้วนะจริงๆนะ โอ้โหแดนนี่มาบ่อยเหลือเกิน เฮ้ยสักตัวเถอะนะ ฮึบ5รอบสุดท้าย จะได้ตัวรีวิวสักตัวไหม เฮ้ยเพิ่มโอกาสมีนะผมว่ามีนะคือปกติมันจะเป็นรอบโคโรโบเรนเจอร์ใช่ไหมเพิ่มโอกาสคู่เทพอะไรเงี้ยแต่นี่จะไม่ได้เป็นเพิ่มโอกาสคู่เทพนะจะเป็นเพิ่มโอกาส เอ้ยก็ไม่แน่มันเคยมี ก็คือแสงมืดนะครับมาเพิ่มโอกาสกับตัวปกติแต่มีแน่ๆนะแต่ส่วนกลางเดือนนี้ผมยังไม่สามารถให้คำตอบได้นะครับว่าจะมีแสงมืดจะมีมืดซ้ำหรือจะมีแสงมาอีกไหมอันนี้บอกไม่ได้จริงนะครับรอลุ้นพร้อมกันนะ เอามาโอเค ได้กับเขาบ้าง แต่มันจะเก่งไหมเนี่ยดูไปดูมามันเหมือนเจมเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห หัวเหลืองๆนี่ มูลในร่างเจมหรือเปล่า เอาอีกเอาอีก ไอ้อย่างน้อยได้ตัวรีวิวแล้ว สบายใจแล้ว กบไม่พอนะครับไอดีหลักนี่เหมือนจะใช้ กบไปเยอะนะครับสองรอบสุดท้ายเอาให้หมดครับจะได้รีวิวนะครับ เอาอันนี้เดี๋ยวดูก่อนมันจะมี ID ที่ อยากได้ไหมนะ โอ้แต่มันเป็นตัวชนใกล้นะมัน เราปั้นตัวบาวไมากลไปเยอะแล้วนะครับคือถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีนะ แต่อย่างที่บอกว่าตำแหน่งตัวชนใกล้โคโรโบมีเยอะจริงๆแล้วก็แทบจะเห็นทุกรอบแล้วอะที่เป็นตัวชนใกล้แล้วแบบเฮ้ยการใช้งานถือว่าค่อนข้างจะเก่งเงี้ย โทวะนัตสึนะครับอย่างเงี้ยที่เห็นนะอย่างชิระจริงๆใช้ดีนะชิระใช้ดีเพียงแต่ว่าพอไม่มี damage ปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหลุดทีมค่อนข้างจะสูงแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ตัวยังไม่เยอะนะครับก็ใช้ได้นะไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะครับ โอเค นะครับ อย่างน้อยก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับก็เดี๋ยว รีวิวให้ดู โอ้ยตัวพวกนี้ตีบวกไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรเลยครับ ตีบวกไปสลับร่างไปครับ ลุงเคนี่แดนโมโหหมั่นไส้ จัดไปครับได้มาตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวID อื่นๆเดี๋ยวผมคงจะคัด ID ที่แบบว่าไม่ได้เน้นอะไรมากมายหรือว่ามีกบดำเยอะอาจจะเป็น ID 5 แบบนี้เดี๋ยวคงจะมีการเปิดอีกนะครับ เพราะว่าจะได้รีวิวนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยตัว โคนี่นะครับโคนี่อลิสกับแมวเนี่ยมันเป็นตัวบินก็ถือว่าเป็นสายว่องไวก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะ เดี๋ยวเราติดตามนะคืออย่างที่บอกครับเกมเนี้ยเบื้องต้นครับเราอ่าน skill อ่านความสามารถในเบื้องต้นก่อนว่ามันเป็นกลุ่ม skill กลุ่มความสามารถเป็นตัวบินเป็นตัวการบินที่แบบเฮ้ยใช้ดีแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องนำมาทดสอบนะครับว่าการใช้งานจริงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คืออย่างอันเนี้ย มันก็ตำแหน่งยืนเนี่ยก็ได้นะครับแล้วก็ combo แร่หนืดนะครับมันก็ได้อยู่นะแต่ด้วย skill เนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยเท่าไหร่มีตรงนี้แหละที่ผมมองว่าเฮ้ยมันก็พอจะน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นทะลุแล้วก็ใบนะครับคือผมไม่ค่อยไว้ใจพวก Ranger ตัวปกติเพราะว่าเวลาตัวเกมทำออกมาสมมติว่าทำออกมาแล้วเก่งจริงๆนะมันจะเก่งอยู่แค่พักเดียวนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะโดน nerf ไปและ nerf ที่ชัดเจนก็คือมันก็จะเปราะบางและไอ้ตัวนี้เป็นไหวพริบด้วย เพียงแต่ว่าตำแหน่งยืนเขาโอเคนะตำแหน่งยืนเขาถือว่าหลบ skill ด้วยตำแหน่งยืนได้นะครับ ส่วน damage จะหวังผลได้ไหมหลายคนอยากจะเห็นไฟตัวโหดๆครับ ก็มาแต่ก็ยังไม่ถึงว่าโหดนะแต่ก็ combo ได้ครับส่วนตัวบินก็อย่างที่บอกแหละว่ามันถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางลัดนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวกันบินตอนนี้เนี่ยตัวกันบินน้ำ ไม่มีนะ ตัวกันบินธาตุน้ำนะครับ ไม่มีนะครับมันก็เลยทำให้ไม่มีตัวชนะทางธาตุมันก็เลยกลายเป็นตัวที่ น่าสนใจถือว่าน่าสนใจนะแล้วส่วนตัวนี้ก็ นั่นแหละผมติดก็ตรงที่ว่า มันเป็นสายพลังแล้วก็ตำแหน่งเป็นตัวชนใกล้นะครับซึ่งก็อยากจะให้เอาไปปั้นนะครับ โคโรโบดีกว่าอันนี้ก็ปล่อยให้คนที่เขาแบบมีกบเยอะ เงินถุงเงินถังนะแล้วก็เอาไปใช้เพราะว่าเบื้องต้นก็ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะมันติดแค่แบบ ไม่ทะลุอ่ะ <laughs> พอไม่ทะลุแล้วมันจะหวังผลได้ขนาดไหนผมดูดีๆแล้วนะก็ไม่ทะลุนะครับ ส่วนความสามารถต่อต้านการเปลี่ยนร่างผมยังเฉยๆนะเหมือนต่อต้านลำนำเนี่ยมันก็แบบยังไม่ค่อยปั่นป่วนศัตรูได้สักเท่าไหร่นะครับโอเคใครชอบก็เปิดนะ หรือรอเพิ่มโอกาสก็ได้นะหรือว่าจะแบ่งเปิดหรือไม่เปิดเลยไปรอโคโรโบอันนี้จัดตามความชอบเลยแล้วกันนะเพราะว่าแต่ละทีมก็ไม่เหมือนกันนะครับเป็นแต่ว่าก็โอเคมีตัวที่น่าสนใจคอมโบแร่หนืดตัวบินนะครับแล้วก็มืดใหม่นะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ